2
และตอนนี้ค่ะย้ายตัวมาอยู่ด้านในตัวรถค่ะของตัว Ford Everest Platinum ค่ะจะพาทุกท่านมารับชมภายในกันค่ะ นี่ค่ะพาทุกท่านรับชมภายในกันด้วยแล้วเดี๋ยว ปรับแสงไฟ
ห้องในเลย
ทำการ สตาร์ทรถนิดนึงนะนี่ค่ะมาพร้อมกับหน้าจอค่ะแสดงผลข้อมูลการขับขี่เป็นแบบ
ห้องในเลย
full เลยตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วนะมีข้อมูลการใช้งานต่างๆให้เราได้เลือกใช้แบบหน้าจอจัดเต็มเลยเพราะว่าด้วยความที่ในตัวขับเคลื่อน4ล้อหรือว่าในตัวแพลทินัมเนี่ยเขามีขับเคลื่อนทั้ง2ล้อและ14ล้อเข้ามาไงแล้วก็จะมีโหมดการใช้งานต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นตัวโหมดปกติค่ะประหยัดค่ะโหมดลากพ่วงถนนลื่นโหมดโคลนร่องโหมดทราย ก็เป็นตัวขับเคลื่อนแบบ full time นะ ขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time แล้วก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานกับว่าเราจะใช้ในเมืองนอกเมืองหรือว่าต้องการใช้ตัวออฟโรดก็สามารถเลือกการตั้งค่าการใช้งานได้เลยนี่ ข้อมูลการเดินทางต่างๆเดินทาง1เดินทาง2การตรวจวัดแรงดันลมยางสถานะออฟโรดระยะทางที่เราจะต้องเข้าเช็คระยะ หรือว่าเติมสาร AdBlue เห็นไหมเพราะว่าตัวนี้มีมาตรฐานค่ะของตัวสาร AdBlue เข้ามาด้วยนั่นเอง มาตรฐานของตัว สาร AdBlue ก็คือมาตรฐาน Euro 5มาตรฐาน Euro 5นั่นเองเมื่อกี้ AdBlue และตั้งค่า My View หน้าจอข้อมูลแบบย่อ นี่ก็คือจบอยู่ทางด้านนี้นะแล้วก็จะมีการใช้งานการขับขี่ต่างๆค่ะระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบเพราะว่ามี Adaptive Cruise Control ให้ใช้งานด้วยทางฝั่งด้านขวาการเข้าหน้าจอเมนูแสดงผลข้อมูลการขับขี่การรับสายทางฝั่งด้านซ้ายอย่างที่บอกว่ามี Adaptive Cruise Control ให้ใช้งานมี จำกัดความเร็วรักษารถให้อยู่ในช่องทางขับตามคันข้างหน้ามีระบบสั่งการด้วยเสียงแบบ Sync 4A ด้านหลังค่ะทางฝั่งด้านขวาก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟสูงไฟที่กระพริบเห็นอยู่ด้านหลังไหมตัวนั้นจะเป็นไฟ Ambient Light นะแล้วก็ ดังด้านซ้ายก็มีตัวก้านปัดน้ำฝนที่มีตัวระดับน้ำให้เราเลือกทำการปรับด้วย มาที่ฝั่งของนี่จอกลางกันบ้างดีกว่า หน้าจอ ขับขี่หรือว่าหน้าจอมาตรวัดให้มาเนี่ยเป็นขนาด 12 นิ้ว ตัวด้านในเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอEntertainment ขนาด 12 นิ้วเช่นเดียวกันนี่เห็นไหมเราจะมีชุดแต่งด้านหน้าด้วยของคันนี้นี่แหละ แล้วก็มุมมองทิศทางการใช้งานของตัวกล้องต่างๆค่ะ อยู่ใน ตัวรถที่เป็นแพลตินัมมาให้ครบหมดเลยนี่ตัวหน้าจอกับตัวกล้อง 360 องศานะ ตัวปรับการปรับอากาศด้านหลังก็จะมีให้เราเปิดการใช้งาน มีเบาะอุ่นร้อนอุ่นเย็น มีตรงพวงมาลัยมีมาให้ด้วย ก็คือจัดเต็มในรุ่นนี้เลย ออกจากตัวหน้าจอมีอะไรฟังก์ชันอะไรให้ใช้บ้าง มีรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย มีโหมดการลากจูงให้ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่คันนี้แรงม้าอยู่ที่ 250 แรงม้าแล้วแรงบิดเขามีเยอะ การส่องสว่างในโซนต่างๆ ก็มีให้เราเลือกปรับใช้เหมือนกัน ตรงด้านนี้ก็จะมีให้เราดูเปิดการใช้งาน จริงๆมันมีทางฝั่งของตัวนอกตัวรถด้วยนะ ให้เราเลือกการเปิดการใช้งาน นี่เห็นไหมนี่ก็จะมีให้เราเปิดไฟหน้าด้านข้างด้านหลังเราปิดการใช้งานแล้วก็สามารถปิดจากฝั่งด้านนี้ได้ตั้งค่าของตัวรถก็มีมาให้เยอะเพราะว่ามันมีระบบความปลอดภัย มีโหมดออฟโรดให้ใช้งาน โหมดทั่วไป โหมดการเชื่อมต่อ สถานะแจ้งเตือนต่างๆ ค่ะ ก็จะมีให้ ฝั่งด้านล่างตรงนี้ตัวช่องปรับอากาศค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งฝั่งตัวสัมผัสหน้าจอ แล้วก็ฟังก์ชันด้านล่างตรงนี้ปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวา มีแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายให้ใช้งาน พอร์ต USB พอร์ต Type C ช่องวางของให้มีช่องวางของด้านหน้าให้อีกหนึ่งตำแหน่ง นี่วางตรงนี้ได้เลย หรือจะวางแก้วน้ำวางขวดน้ำและ adapt ใช้ตามการใช้งานตรงนี้ได้เหมือนกัน เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าเป็นเกียร์ไฟฟ้า ตัวเกียร์ก็ smooth ต่อการใช้งานเหมือนกัน เบรกมือไฟฟ้า มีทางฝั่งด้านนี้ก็ auto start stop เปิดปิดการใช้งานได้ กดเปิดครั้งหนึ่งกดปิดครั้งหนึ่งก็ได้ แล้วก็กดโอเคจากบริเวณหน้าจอมาตรวัดค่ะนี่มีการจอดถอยจอดแบบอัจฉริยะนะ นี่ตัวนี้ก็จะมีตัว parking ให้ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถโหมดการใช้งานแล้วก็ drive mode ค่ะ 2 high 4 high 4 low และ 4A การขับขี่แบบ full time ค่ะ อยู่ด้านนี้เลย มันก็จะขึ้นให้ 4A เนี่ยจะเป็น 4A อัตโนมัตินะอาจีได้คำตอบมาแล้ว ที่เท้าแขนจะเป็นแบบหนังค่ะ ใหญ่ ๆ เลย เดินด้ายสีเทา แล้วก็ช่องเก็บของด้านในค่ะ เก็บของนี่คือใหญ่และกว้างมาก มี power outlet charge ให้ และนอกจากนี้ตัวเบาะจะเป็นเบาะแบบแพลตินัมแบบมีเหมือนเบาะนวดอย่างนี้เลยเป็นปุ่มๆแบบนี้ มีรูระบายอากาศระบายความร้อน เพราะว่าเขามีฟังก์ชันไม่ว่าจะปรับความร้อนอุ่นร้อนอุ่นเย็นนั่นเองเบาะร้อนเบาะเย็นมีตัวฟอนต์แพลตินัมให้ แล้วก็ด้านในเป็นหนังหมดเลยนี่นั่งได้สะดวกสบายค่ะ ใหญ่ ๆ เลยนะ ผู้โดยสารด้านหลังก็จะเป็นแบบหนังเหมือนกัน ฝั่งด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นไฟ ambient light ก่อนเลยนะยิ่งอยู่ในที่แสงมืดยิ่งสวยนี่มีตัวฟอนต์แพลตินัมมีกล่องเก็บของด้านบนให้ บริเวณคอนโซลตรงนี้เป็น soft นิดนึงนะ กดได้หน่อยนี่ด้านล่างก็จะเป็นกล่องเก็บเอกสารแบบคู่มือแบบหน่วง มีช่องวางแก้วน้ำให้ ตัวเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์ด้านหน้านี่ทางฝั่งด้านบน ที่บังแดด จะเป็นสีดำนะ มีตัวกระจกให้เราได้ใช้งานด้วยทั้งสองฝั่งเลยทั้งผู้โดยสารแล้วก็ทางด้านคนขับค่ะ แล้วก็นอกจากนี้แพลตินัมยังมีนี่เลย นอกจากที่เป็นหลังคาด้านบนสีดำแล้ว ยังมี panoramic sunroof ด้านบนให้ใช้งานด้วยนั่นเองค่ะนี่ตัว panoramic sunroof เราเปิดการใช้งานได้นะ นี่เปิดการใช้งานด้านบนได้แต่พอดีว่าตอนนี้เราติดฟิล์มตัวรถมานั่นเอง มีม่านให้ มีตัวกั้นให้เรียบร้อย ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารค่ะ นี่ มีตัวกระจกมองหลังค่ะ เป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติให้ด้วย เพื่อง่ายต่อการขับขี่และการใช้งาน ระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบจัดเต็ม โหมดการใช้งานมีมาถึง 6 โหมดเลย และเดี๋ยวจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปทำการสรุปด้านหน้าตัวรถกันด้วยกับแพลตินัมนั่นเองค่ะ
เอานี้ขึ้นหน่อยเลย
อึบ